Everyone สวัสดีครับทุกคนในจุดนี้คือชั้นใต้ดินนะครับ ลานจอดรถนะครับของเมืองโอลุประเทศฟินแลนด์นะครับทุกคนนี่คือลานจอดรถนะครับเรียกว่าชั้นใต้ดินเลยนะครับทุกคน บรรยากาศนะครับ ต่างประเทศนะครับผม นี่ใต้อุโมงค์เลยนะครับเจาะ ครับผมสวัสดีครับ นี่คืออุโมงค์นะครับผม สถานที่จอดรถนะครับสะดวกสบายมากครับต่างประเทศนะครับผมประเทศฟินแลนด์นะครับเมืองโอลุนะครับผม บรรยากาศนะครับได้มาในช่อง YouTube นะครับ Thep Muaythai นะครับผม บรรยากาศ ประเทศฟินแลนด์นะครับ เมืองโอลุ ขึ้นมานะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ บาย